อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม Clash of Clans นะครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปหลายปีเลยนะครับ <laughs> ก็ วันนี้เราจะมาโปรโมทแคนนะครับ อ่าครับชื่อแคนครับ ใครจะเข้าก็ เข้ามาได้นะครับ รับทุกคนครับ ขอแค่มีน้ำใจส่งทหารให้เพื่อน ไม่หนีวอครับ ก็เข้ามาอ่านกฎได้นะครับ กฎก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านอยู่ด้านขวามือบนสุดนะครับ อ่านได้นะครับ สมาชิกแคนตอนนี้ก็มีอยู่ สามสิบสี่ คนแล้วนะครับ ก็แคนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยู่กันแบบพี่น้องอยู่อยู่แบบสบายๆนะครับ แต่อย่าอย่าอย่าสบายเกินไปนะครับ ไม่ใช่ขอทหารอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องมีส่งทหารให้เพื่อนบ้างก็ได้นะครับ ยอดส่งทหารผมโหโคตรช่วยนะครับ ก็จะพยายามส่งทุกวันนะครับ นี่ครับดูครับสถิติการวอลครับ ก็ <laughs> ยับยุยี่เหมือนกันครับอ่าแต่ก็มีมีหน้ามีตาบ้างครับ ชนะติดต่อสิบกว่าครั้งเอ้ยสิบครั้งนะครับ กี่ครั้งวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สิบครั้งครับโอ้ไงชนะติดต่อสิบครั้งครับ แต่แพ้นี่นับไม่ถ้วนครับ <laughs> ฮ่าก็เข้ามาได้นะครับ แคนชื่อตามนี้นะครับ อ่า ตอนนี้แคนก็เวลสี่แล้วนะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน